สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ากลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งสำหรับกามินหลังจากเดินทางกลับเกาหลี และล่าสุดกามินก็ได้โพสต์รูปใน IG ให้แฟนๆได้เห็น ในขณะที่กามินนั้นได้ไปร่วมงานที่ทางเกาหลีได้เชิญอินฟลูเอนเซอร์กว่า100 คน และกามินก็เป็นหนึ่งในนั้น และเป็นครั้งแรกที่ได้ไปร่วมงาน แถมยังได้ขึ้นบิลบอร์ดอีกด้วย กามินก็ได้ส่งสารมาบอกเหล่าบรรดาแฟนคลับว่ามันเป็นเวลาที่มีค่า ขอบคุณ คิดถึงนะ FC ทุกคน และกามินก็เริ่มมีการเผยภาพให้เห็นว่าตอนนี้กำลังทำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคลิปการสัมภาษณ์รายการ MKTV ของเกาหลีด้วย ทำเอาแฟนๆ ได้หายคิดถึงไปบ้างแล้ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าระหว่างนี้มีดราม่าแน่นอน กระแสข่าวลือต่างๆ ออกมามากมาย ต้องบอกเลยว่ามันห้ามยากมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสที่ว่ากามินจะไม่กลับมาไทยแล้ว คงทำงานที่เกาหลี เพราะว่าดังแล้ว และบางคนมองว่ากามินไม่ขอบคุณชาลีเลย ทั้งที่ชาลีเป็นคนทำให้กามินมาถึงจุดนี้ และยังมีการลามไปถึงกามินลบรูปชาลีออกจากใน IG ต่างๆ นานา และล่าสุดแฟนคลับหลายคนต่างก็พากันแชร์คลิปโหรลักยิ้มที่เคยทำนายดวงของชาลีกับกามินเอาไว้ว่าเมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้ว ต่างก็บอกว่าแม่นของจริง เราไปฟังกันอีกรอบว่าจะตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้หรือเปล่า โดยในคลิปดังกล่าวมีคนเข้าไปถามว่าชาลีกับกามินจะได้เป็นแฟนกันไหมโหรลักยิ้มได้บอกว่า น้องแน็กเนี่ยเขามีความอาภัพคู่ในบางมุม ก็คืออาจจะมีคู่ได้ แต่ต้องอยู่ไกลกัน ซึ่งมันก็ดูน่าจะเข้า condition ใช่ไหม แต่เรื่องความรักนะครับ มันก็แปลว่า ถูกคน ถูกที่ ถูกเวลา ต้องประกอบกันด้วย 3 องค์ประกอบ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ ส่วนตัวบอกว่าถูกคน ถูกที่ ก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าเหมือนผิดเวลาไปนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่เขาต้องใช้เวลาจีบ ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันอีกสักพัก ต้องใช้เวลาสักระยะ เป็นอีกปีเลย จะตกลงปรงใจได้ เพราะว่ามันผิดหลักของเวลา แล้วพอมันผิดหลักของเวลาทำให้ต้องดึงออกทำให้ไม่สามารถเข้าใจกันบางเรื่อง แล้วไม่สามารถไปต่อได้ คือชะตาของน้องกามินกับน้องแน็ก โอกาสยังมีอยู่เยอะ เพียงแต่ว่าเขาจะพยายามอดทนและใช้โอกาสนั้นหรือไม่ เรื่องมันมีแค่1 ปี ถ้าความอดทนและความพยายามทั้งสองฝ่าย มันมีมากพอ ทั้งสองฝ่ายรักกัน ชอบกันจริงๆ ค่อยๆอดทน ปรับความเข้าใจกัน และ1 ปีผ่านไป โชคชะตาจะพลิกเปลี่ยน จะสามารถดีลกันได้อย่างยาวๆ อยู่กันได้ยาวๆ แต่ถ้า1 ปีเร่งรีบเกินไป ความกดดัน ความสัมพันธ์ มันอาจจะมีปัญหาได้ โชคชะตาไม่ได้บีบบังคับเราทุกอย่าง มันเหมือนเรียนหนังสือ คุณเร่งให้ตายยังไง คุณก็ตามหลักสูตรอยู่ดี บางคนรับได้ บางคนรับไม่ได้ ถ้าอยากให้ความรักของน้องแน็กกับน้องกามินเป็นจริง ก็ให้กำลังใจเขา ที่เหลือให้มันเป็นหน้าที่ของเขา แต่ถ้าในเกมนี้มันมีคนใดคนหนึ่งไม่จริงใจนะ ทุกอย่างมันจะต้องจบลงอย่างแน่นอน และฝากถึงกองเชียร์ทั้งหลายหมื่นคน กำหนดไม่เท่าจดบันทึกฟ้า ร้อยล้านดวงชะตา ไม่เท่าหนึ่งวาสนาคน หากเขาจะไม่คู่ เขาย่อมได้คู่ แต่ถ้าหากเขาไม่ชะตานั้นได้กำหนดไว้แล้วครับ ก็สรุปได้ว่าทั้งสองต้องใช้เวลาปรับกันไปหลังจาก1ปีชะตาจะพลิก แต่ตอนนี้กามินกับชาลีก็เพิ่งจะอยู่ด้วยกัน เรียนรู้กันได้เพียงแค่7เดือน ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ